สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ข้ามหน้าติดล็อกตัวนี้นะครับ หน้าติดล็อกรายเดือนค้างจ่ายนะครับ เป็นของ AIS นะครับ เป็นของ AIS นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น A50 นะครับ หรือ A50 นะครับ ก็ เห็นหลายคนขอมานะครับ เราก็เลยอยากจะลองทำให้ดูนะครับ คลิปเก่าๆผมก็มีนะครับ ถ้าใครอยากดูนะครับ หรืออยากรู้ว่าทำยังไงก็ลอง ไปดูนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับ เรามาเริ่มกันเลย นะครับ อันดับแรกให้เราล้างเครื่องก่อน วิธีล้างเครื่องก็ปิดเครื่องครับ กดปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องไปเลย นะ ปิดเครื่อง พอปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงปุ่มเร่งเสียงนะครับ ปุ่มเร่งเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดค้างไว้2ปุ่มพร้อมกันนะครับ กดปุ่มเร่งเสียงก่อนแล้วก็ปุ่มตัวนี้ตามนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องตามกดไปเลยนะครับ พอมันขึ้นหน้านี้นะครับ สักพักหนึ่งเราปล่อยปุ่ม power ออกนะครับ ให้ค้างปุ่มเร่งเสียงไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ค้างไว้นะครับ มันจะไม่สามารถเข้าหน้านี้ได้นะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้เรียกว่าหน้า recovery mode นะครับ recovery mode เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการ hard reset 1 ครั้งนะครับ hard reset ก็คือเลื่อนใช้ปุ่มลดเสียงนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลือกไปที่ wipe partition นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power เพื่อตกลงนะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มใช้ปุ่มลดเสียงเนี่ยครับ เลื่อนลงมาตอบ yes นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power เพื่อตอบตกลงนะครับ กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างเหมือนเดิมครับ ให้เลือกที่ factory reset นะครับ แล้วก็กดตอบตกลงไปนะครับ ตัวนี้เป็น A50 นะครับ binary 2 นะครับ binary 2 นะครับ binary 2 หรือ U2 นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ กดตอบ yes ไปนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา reboot นะครับ การ reboot ก็คือกดตอบตกลงตัว power เนี่ยครับ ปุ่ม power หรือปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดไปเลยนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอตัวเครื่อง reboot เลยนะครับ ระหว่างรอเนี่ยบางเครื่องช้าหรือเร็วนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ใครช้าก็รอไปนะครับ ใคร มันใครเร็วนะครับก็จะอ่าน เวลาจะไม่เท่าวิดีโอของผมนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าใครติดปัญหาตรงไหนมาเนี่ยผมอาจจะไม่ขอตอบ นะครับ แต่ผมจะเก็บปัญหาพวก ที่ พวกพี่ๆเจอนะครับ แล้วมาทำวิดีโอให้แล้วกันนะครับเนื่องจากมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยครับ หลายพันคนเลยครับผมไม่สามารถตอบไหวนะครับต้องบอกตามตรงนะครับ ระหว่างรอตัวเครื่องรีบูตก็เดี๋ยวนั่งฟังเพลงกันไปนะครับ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ตัวเครื่องรีบูตมาแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาตั้งค่ากัน นะครับ ตั้งค่าก็เอาภาษาอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถนัดภาษาอังกฤษนะครับ แต่ อาจจะต้องทำภาษาไทยให้ทุกคนดูนะครับ เริ่มตั้งค่าไปเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ เริ่มตั้งค่าไปก่อนนะครับ เราตั้งค่าไปดูเพื่อว่าดูว่ามันติดล็อก Gmail หรือเปล่านะครับ เงื่อนไขของตัวเครื่องคือเราต้องทำให้มันติดล็อก Gmail นะครับ ถ้าติดล็อก Gmail เมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถข้ามหน้าตัวเครื่องได้นะครับ ข้ามหน้าติดล็อกรายเดือนได้นะครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Wi-Fi แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ กดถัดไปเพื่อดู ว่าตัวเครื่องเนี่ยติดล็อก Gmail ไหมนะครับ ติดล็อก Gmail หรือ Google Account นะครับไม่ใช่ Samsung Account นะครับ ถ้า Samsung Account เนี่ยคนละตัวกันนะครับจะไม่สามารถทำได้หรือถ้าใครทำได้เนี่ย ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับอ่ะ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องติดล็อก Gmail นะครับ พอติดล็อก Gmail ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการ bypass ข้ามหน้า Gmail นะครับคำว่า bypass ก็คือการข้ามไปนะครับ ไม่ใช่การปลดล็อกแบบถาวรนะครับ แต่ถ้า bypass ไปได้แล้วนะครับ มีวิธีการที่จะปลดล็อกถาวร อาจจะมาอัปเดตให้เพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถทำได้นะครับ ให้ย้อนกลับมาหน้าแรกนี่ครับ แล้วก็มาทำบั๊กนะครับ บั๊ก ทำบั๊กที่มัน เป็นไอตัวสไลด์ลงมานะครับ ที่เป็นตั้งค่าแจ้งเตือนให้ลงมานะครับ วิธีการทำบั๊กก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ขั้นตอนนี้เลยนะครับ อาจจะทำยากนิดนึงนะครับสำหรับคนไม่เคยทำ นะแต่ถ้าเราทำหลาย ๆ รอบเริ่มชำนาญนะครับ ก็สามารถที่จะทำครั้งเดียวและผ่านไปได้นะครับ
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
เราก็ต้องใส่ซิมเข้าไปนะครับ ซิมตัวนี้นะครับเป็นซิม 2 นะครับ แต่ตัวเครื่องล็อก AIS นะครับ เราจะใส่ซิมอันไหนก็ได้นะครับ ขอให้ซิมตัวนี้นะครับ ตั้งรหัสล็อกไว้นะครับ รหัสล็อกหรือรหัสพินนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ รหัสล็อกหรือรหัสพินก็จะเป็น ตัวที่ล็อกซิมไว้นะครับเหมือนรหัสล็อกหน้าจอนั่นแหละครับ ใส่เข้าไปมันก็จะล็อกมันก็จะถามหา PIN ปลดล็อกซิมการ์ดแบบนี้นะครับรหัส PIN เนี่ยเราต้องจำได้นะครับส่วนผมตั้งก็ง่ายๆครับ04ตัวนะ ตั้งเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บางเครื่องก็อาจจะไม่ได้ทำวิธีนี้นะครับบางเครื่องอาจจะต้องสไลด์แบบอื่นนะครับ สไลด์ให้มันออกมาแบบอื่นนะครับส่วนวิธีของผมเนี่ยก็คือ จิ้มซิมเข้าจิ้มซิมออกนะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยจิ้มซิมเข้าไปแล้วก็สไลด์ข้างบนลงมา ถ้าไม่สไลด์ถ้าสไลด์ข้างบนไม่ลงมาก็แสดงว่าไม่ได้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมไม่ได้ก็คือมันไม่ได้นั่นแหละครับ นะครับ เราก็ต้องหาวิธีสไลด์แบบอื่นนะครับ ก็จิ้มซิมออกมาเอาก่อนเห็นไหมจิ้มซิมออกมาก่อน นะครับ กดกลับไปก่อน เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ กดกลับมาอย่างนี้ กดถัดไป ถ้าหน้านั้นไม่ได้เราก็มาหน้านี้นะครับหน้าที่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กดใส่เข้าไปกดถัดไปรัวๆครับถัดไปรัวๆเสร็จก็จิ้มออกจิ้มออกเสร็จก็เห็นไหมจะมีลูกกุญแจขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ ขออภัยนะครับตัวกล้องไม่โฟกัสนะครับ กดกลับมาใหม่นะครับให้มาค้างที่หน้า เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ใส่ซิมเข้าไปกดถัดไปรัวๆครับ แล้วก็จิ้มออก กดตกลงกดที่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะกดที่ ปุ่มล็อกกุญแจขึ้นมาครับมือเราต้องไวนะครับ กดกลับไปก่อนนะครับ จิ้มถัดไปรัวๆนะครับพอถึงนี้จิ้มซิมออกกดโอเคกดปุ่มขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็จะได้หน้าตานี้ขึ้นมานะครับวิธีสไลด์หน้าจอขึ้นมานะครับ กดกลับมาก่อนครับ จิ้มซิมกดถัดไปรัวๆ จิ้มซิมออกนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้องหลายรอบนะครับมือต้องไวนะครับ เห็นไหมฮะเข้าหน้าแจ้งเตือนได้แล้วเห็นไหมครับ พอเข้าหน้านี้ได้แล้วตัวซิมก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับตัวซิมเอาออกก็ได้หรือเอาใส่ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะตัวซิมนี่ ตัวซิมเอาออกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ พอมาถึงหน้านี้ครับเราก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ ดูทั้งหมด กดที่ล่าสุดนะครับกดที่ล่าสุดบนนี้ล่าสุด ทั้งหมด เลื่อนลงไปล่างสุดครับเลื่อนลงไปล่างสุดไปที่คำว่า YouTube นะครับ กดที่ YouTube นะครับตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ ประวัติและความเป็นส่วนตัว นะครับข้อกำหนดและการใช้งานนะครับ กดยอมรับนะครับโหมด light เนี่ยมันก็คือมันใช้เน็ตน้อยนะครับแต่ ผมไม่ใช้ผมปิดไปนะครับ ถ้าลงชื่อเข้าใช้เนี่ยห้ามลงชื่อเข้าใช้นะครับเรากดไม่ขอบคุณนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าหน้า URL ได้ละ URL เขาเรียกว่า URL แท้นะครับ URL แท้สามารถโหลดแอปโหลดอะไรตรงนี้ได้นะครับโหลดแอปโหลดอะไรตรงนี้ได้แล้วก็เข้ามาเลยครับก็ พิมพ์ตามผมนะครับเดี๋ยวขอให้พิมพ์ตามผมนะถ้าใครไม่ทันก็ stop วิดีโอไว้นะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต้องตามนี้เลยนะครับถ้าไม่ตามนี้เนี่ยก็จะเข้าไม่ถึง URL นะครับ URL ที่ เราใส่โปรแกรม bypass ไว้นะครับ ตามนี้นะครับ ขออนุญาตก๊อปไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหาย กดปุ๊บคัดลอกไว้ก่อนนะครับ URL ตามนี้นะครับเดี๋ยวนะขอโฟกัสกล้องก่อน URL ตามนี้นะครับถ้าใครไม่ทันก็ stop วิดีโอไว้นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็กดไปนะครับกดไป พอกดไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ตอบว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ กดไปครับไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ พอเสร็จแล้วพอมันเช็คถูกเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะฮะให้เรากดที่ สีฟ้าๆเนี่ยคลิก here to continue นะครับกดคลิกเข้าไป นะครับถ้ามีตัวอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็กดปิดไปซะนะครับ กดปิดไป มันไม่ใช่ที่เราต้องการนะครับ กดปิดไปนะ หน้าที่เราต้องการก็คือหน้านี้นะครับมันก็จะนับเคาน์เตอร์ถอยหลังแบบนี้นะพอนับถอยหลังเสร็จปุ๊บ get link นะฮะกด link นะครับ กด get link นะครับ ถ้ากด get link มาถึงหน้านี้ก็ยังไม่ใช่นะครับให้เรา back กลับไปอีกนะครับคือมันเป็นโฆษณานะครับ กลับไปอีกเสร็จแล้วก็มาหน้านี้นะฮะก็จะเข้าหน้าเว็บไซต์ของผมนะครับพอเข้าหน้าเว็บไซต์ของผมเนี่ยเราจะใช้ตัว bypass ถูกต้องไหมครับ ตัว bypass เนี่ยเราจะใช้ตัวข้อที่3นะครับ bypass เราจะใช้ตัวข้อที่3กดดาวน์โหลดข้อที่3ไปเลยนะครับตัวเดียวนะครับ กดข้อที่3เสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติอีกรอบนึงครับ ขออนุญาตซูมให้ดูนะครับเนาะ กดสีฟ้านะครับ คลิก here ไอตัวไหนขึ้นมาที่ไม่ใช่แล้วก็กดปิดไปซะนะครับ ถ้าตัวไหนที่ใช่มันก็จะนับถอยหลังแบบนี้นะครับพอนับถอยหลังเสร็จปุ๊บเราก็ get link นะครับ กด get link เข้าไป นะครับ ตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กด back กลับไปนะครับ back กลับไปนะครับ ตัวนี้เขาถามว่าเราจะโหลดโปรแกรม bypass ที่ข้ามหน้าจอ เราต้องให้สิทธิ์ Google Chrome เนี่ยเข้าถึงพื้นที่เก็บไฟล์นะครับ ต้องกดต่อไปนะครับ กดอนุญาตนะครับ แล้วมันจะมาซ่อนอยู่ด้านล่างนี่นะครับ ซ่อนอยู่ด้านล่างนี่ ซ่อนอยู่ด้านล่างที่คำว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่ให้เราปิดตรงนี้ไปก่อน เห็นไหม ปิดตรงนี้ไปก่อน มันจะซ้อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมซ้อนอยู่ตรงนี้เราก็กดตกลงไปครับ เสร็จแล้วดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเปิดนี่เลยครับ เปิดนะครับ เปิดเสร็จปุ๊บก็กดการตั้งค่าอีกรอบนึง อนุญาตให้ติดตั้งนะครับ กด back กลับไปนะครับ ติดตั้งเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งานนะครับ เข้าใช้งานตัวเครื่องได้เลย กดเปิดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ข้ามมาแล้ว เราไปดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่อง ตัวนี้เป็นนะครับSamsung Galaxy A50 นะครับ ตามนี้เลยเห็นไหมใครจะนำวิธีนี้ไปต่อยอดอย่างอื่นนะครับ ก็นำไปได้เลยครับยินดีนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็เข้า ข้อดีของมันคือตัวนี้นะครับ เข้ามาหน้านี้ได้แล้วเนี่ย เราตั้งค่าอะไรให้เราใช้งานได้เหมือนเครื่องปกติเกือบทุกอย่างนะครับ ต้องบอกว่าเกือบทุกอย่างนะครับ ถ้าตัวไหนใช้งานไม่ได้เนี่ย ก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการข้ามหน้าจอติดล็อกนะครับ ไม่ใช่การปลดล็อกถาวรนะครับ แจ้งเลยนะครับ ไม่ใช่การปลดล็อกถาวรนะครับ เห็นไหมเราก็ดูปกติได้เลยอ่ะ ดูปกติได้เลยอ่ะไม่ขออนุญาตไม่เปิดที่เพลงนะ เพราะว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยววิดีโอผมจะโดน นะครับ เห็นไหม ดูอะไรก็ได้นะครับเห็นไหม กดเข้าไปดูได้หมดเลย วิดีโอเราใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับ จบการนำเสนอนะครับ วิธีการบายพาสนะครับ วิธีการบายพาสข้ามล็อกหน้าจอนะครับ Samsung Galaxy A50 นะครับ จบอย่างสวยงามครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ